ารค่ะ
ชั่วโมง
อะไรคือไข่ห่าน
นะ ทางด้านกองอำนวยการตรงนี้ก็จะหยุดเสียง
ไข่ห่านคืออะไร
ให้คณะดนตรี
มหาเทพคืออะไรหนูยังงงอยู่เลยเนี่ย
คณะลิเก ได้ทำการแสดง
หนูงงว่าอะไรคือมหาเทพ
อีกครึ่งชั่วโมงเวลา 21 นาฬิกา
ในเขาบอกว่าทับหน้าคือมหาเทพ
21 นาฬิกางานการดนตรีของเราก็จะทำการแสดง รุ่งฟ้ากฤษดาบารมี
อุ้ย พี่ฝ้าย
โดยนุ่นดำดง FC แม่ยกนี่มากันเพียบ
มาเร็วเหลืออีก
มาตั้งแต่4 โมงเย็นนั่งคอย
25ใบ 25ใบเท้า
ลายคล้อง ไอ้ที่หลงหลงเรือไว้มาคล้องโตศพมั่งก็ได้นะคุณพ่อยกแม่ยก
เฮ้ยหนูงงว่ะ เดี๋ยวนี้มีแต่รุ่นใหญ่แก
ที่หน่วยประชาสัมพันธ์ตรงนี้ ตั้งจิตตั้งใจนะคุณพี่จ๋า
ทุกคนยังไงก็เข้าไปพูดคุย
เปลี่ยนดอกไม้ธูป
กัน
รับไปคนละหนึ่งชุดเจ้าค่ะ รับไปคนละหนึ่งชุด มาสร้างบุญสร้างกุศลกัน
โอเค ขอบคุณครับ
เขาบอกว่าการสั่งสม
ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณคร
ก่อสร้างัซึ่งทาง
บ
ยายแมวย่างเก้าอี้อยู่
บุญ คือสร้างคุณความดีไม่มี จะนำสุขมาให้สู่ใจเรา
ขอบคุณครับ
ใหม่หรือเก่าให้หมดทุกประการ
ไปถามพี่หมดมหาเทพคืออะไร
นะสร้างบุญสร้างกุศลกันนะพี่น้อง
มหาเทพคืออะไรพี่ไปสืบมา
ก็เป็นแบบนี้ไง
อีกแล้วอีกแล้ว
เปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนทองด้านหน้า เปลี่ยน
ขอบคุณครับขอบคุณครับอย่าลืมไปด้านหน้าวันที่ 26ด้วยนะทุกคนวันที่ 5
ผักบุ้งที่อยู่ที่โพในชุดละ 50 บาทจากคุณพี่ ชุดละ50 บาทนำปัจจัยของท่านหย่อนใส่ในตู้ได้เลยเจ้าค่ะ
หิวตลอดเวลา สามใบแดงขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นำปัจจัยทำบุญเขาบอกว่าอย่าให้ทำพอดี
โอ้โห รุ่นใหญ่หนูบอกแล้วมีแต่รุ่นใหญ่
ทำให้เกินไว้จะได้เหลือกินเหลือใช้กันพี่น้อง
คุณแม่ก็ใช่ไง บอกว่ามีแต่รุ่นใหญ่
ทำบุญทำกำหนดราคาไว้50
อีกประมาณ
บาทใส่ไปเลยพี่น้อง
อีกประมาณ5ใบเท้าทุกคน
ทำบุญ ให้อย่าบอกว่าทำบุญให้พอดี ทำบุญให้ผัดให้เหลือไว้ จะได้เหลือกินเหลือใช้หย่อนใส่ในตู้ได้เลยจ้ะคุณพี่
15 ใบเท้า 15 ใบเท้า โอมนามาฮะโอม
หย่อนใส่ในตู้ได้เลยนำบัตร ท่านรับหามา
มันปัวมากทุกคน
ความบริสุทธิ์ด้วยหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจ
ขอบคุณนะคะทุกคน
มาแต่ทางหาดอกสร้างภายในให้เป็น ป่าปันสิ่งสั่งสมอบรมบ่มคุณบ่อย ทำไปทีละน้อยค่อยๆทำไม่ไหลหลง นะเหมือน ไหล นะไม่นานก็เต็มล้นด้วยที่ต้องที่ตกมา
ฮึบ 15 ใบ แตงแตงแตง
เช่นที่โพเนี่ยถวายลูก
ไปไวๆมาก
เหมือนปู่หลิวปัทโก
รุ่นใหญ่หนูบอกแล้วในเนี้ยอู้
นะเพราะว่า พระเดชพระคุณหลวงปู่หลิว เนี่ยชอบเครื่องดื่มลิโพ แล้วก็ผักบุ้งเนี่ย
มาเตือนสองที่
ไปบูชาอะไรเต่าเรือน
ทำไมเนี่ย แบบว่าเยอะๆเท่านั้นเราหมด
แล้วสุขี
ถาม
โกศลสวัสดีครับ
30
ปิดทอง
อุ้ย ใส่หัว
ปิดเมื่อปีที่แล้วหรือว่าปี
หนึ่งเดี๋ยวขอถอดเสื้อก่อน
เชิญเชิญนะครับที่เชิญเชิญศรัทธา
เร็วเร็วเร็ว
อิ่มจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา เดินเติมเข้ามา
เอาเหรอ
ทำบุญพระไตรจีวร
เค
พระสี ตาไทยโยทองลา นะ
เค
ทำบุญ ใจ ก็แสงไฟใจสว่างก็แสงธรรม
ประมาณ 14
ทำบุญตั้งจิตตั้งใจกันเลย
ใบเทา
นี่เอาเก้าอี้ให้คุณยายนั่งเก้าอี้ตรงนี้เลย มาดูลิเกแน่นอน
ประมาณ 14ใบเทาค่ะ
เชิญเชิญเจ้าค่ะเชิญเชิญเจริญศรัทธา
คุณแม่
เฮ้ยอะไรอะไรอ่ะ
บรรดาพี่น้องบรรดาสาธุชนน้องๆหนูๆเนี่ย
มาแล้ว
สร้างบุญสร้างกุศลหรือยัง สร้างบุญสร้างกุศล
ใช่ รัวหนักด้วย
แต่เวลา3 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ย งานต่างเอ็นซีมาตรฐานลิเกไทย รุ่งฟ้ากฤษดาบารมีก็จะได้ทำการแสดง
มา พร้อมละ
แต่ตอนนี้ก็เปิดโอกาสให้
อุ้ย
กองบุญกองกุศลของเรา ได้จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนทอง ให้บรรดาพี่น้องบรรดาสาธุชน
อีก7ใบเทา
ผู้มีใจบุญใจกุศลกัน
เพิ่มอีก 4 เทาอุ้ยขอบคุณครับ
นะ
ขอบคุณครับ ทำหน้าสุดยอดมาก อุ้ยทำไมทำหน้าอยู่
เขาบอกว่าผู้ใดมีบุพเพกตปุญญาตา ผู้นั้นหนามีสุขไม่ทุกข์ร้อน เพราะบุญเก่าตามช่วยอำนวยพรจึงถาวรสุขสวัสดิ์พัฒนา ผู้ดมเพื่อลาภยศปรากฏ
ทุกคน ขอบคุณครับ
เลิศพรรษาเพราะบุญเก่าเขาทำ
อีก5 ใบเทา
นำส่งมา
จบ อีก5ใบเทาคือจบ
วาสนาจึงตกลงมาดีนะพี่น้องจ๋า ไม่ขาดงานนี้จะขาดงานไหน
อีก4 ใบเทา อีก4ใบเทา ทุกคน
รายการปิงปองการกุศล ของโรงเรียนบ้านบางไผ่
อ๋ออีก 3ใบเทา
ของรางวัลนี่หมด ทุกวัน เมื่อปีที่แล้ว แต่ของรางวัลเนี่ยมากมาย
ทุกคนเอ้ยกดสินค้าไปแล้วก็ขอ
ผ้าห่มพันรวม พัดลม
อีกสองใบ
หม้ หุงข้าวกระทะไฟฟ้า โดยของรางวัลเนี่ยมากมาย นำไปสู่ที่รับของรางวัลที่โรงเรียนบ้านคุ้งช้าง
อีกหนึ่ง
จังหวัดดำดง เชื้อเชิญเจ้าข้าเชื้อเชิญเจริญศรัทธา
จบ
พี่น้องสาธุชนผู้มีใจบุญใจกุศล
พอปิดปิดพอ พอทุกคนพอพอแล้วพอแล้ว
เข้าสู่ยังสาลาบุญลากุศลแล้ว
ครับ อุ้ยพอแล้ว พอแล้วทุกคนพอแล้วมันเยอะแล้ว
ไม่ต้องโอ้เอลังเลใจ
มันเยอะแล้วมันเยอะแล้ว
ความลังเลใจเป็นบ่อเกิดแห่งความไม่แน่นอน
ทุกคน พอ พอแล้วพอแล้วทุกคนพอ
ยามไม่เคยคอยท่าการเวลาก็มีคนไทย
ไปอีก
รถเมล์รถไฟก็ต้องวิ่งไปตามกาลเวลา
เออพี่หวาน หนูเขิน
นี่ลูกสาวแม่ทองใบนี่ก็เป็นยังไงเนี่ยยังไม่ตั้งกันเลย
โอ้ยกินอะไรไม่ลงแล้วเนี่ย
นะ เราก็อยากจะดูว่าลิเกคนเยอะหรือเปล่า
หนูกินอะไรไม่ลงแล้วเนี่ย
เจ๋งเจ๋ง เจ๋งไปเอาเก้าอี้ให้ลูกสาวแม่ทองใบเลยเร็ว
คุณ
เจ๋ง ไปเอาเก้าอี้ให้ลูกสาวแม่ทองใบหน่อย เราว่าลูกสาวแม่ทองใบเป็นยังไง ไม่นั่งกันเลยที่ไหนได้ก็มีเก้าอี้
อุ้ยใจ
ว่าเขารู้แล้วนะว่ามหาเทพคืออะไร
จะวาย
คือคนที่มาตุ้มเยอะ
ในพิธีทำเด็กวัด
จริงเหรอ
ๆในทับหน้า
ท่านเอาอ่านไปเอา
เนี่ยเขามา
แล้วพี่เอ้ยแล้วไอ้นิชาเหรอ
เรารู้อีก ให้ลูกสาวแม่ทองใบเพชรมาด้วยเด้อ
มาบอกว่าเมื่อวันที่ปทุมเขาก็มา อะไรแยกอีกเขียนว่ามหาเทพ
ที่มาแล้ว
ที่มันเปียกอะ
ไม้ด้านในพระเดชพระคุณหลวงพี่นำดอกไม้
เปียกฝนเมื่อคืนไง
ด้านในมาเดี๋ยวคณะกรรมการช่วยดูด้วย
ก็เปียกฝนเมื่อคืนละเธอ
นำดอกไม้ ด้านใน
ขอบคุณนะครับ
มาที่กองอำนวยการ
ทุกคนถ้ามัน
ให้พี่น้องได้เตรียมไปบูชา
แบบ มันเยอะมาก ทุกคนมันเยอะมากมันเยอะมาก
ธูปบูชาพระพุทธเทียนบูชาพระธรรม แต่ส่วนดอกไม้ต้องบูชาพระสงฆ์ ใบโพเงินโพทอง บูชาคุณพ่อ
มันเยอะมาก
บูชาคุณแม่ เชิญ
ไหลไหล ตอนนี้เราจะปล่อยไหล
ที่ลูกสาวแม่ทองใบลูกสะใภ้
ขอบคุณครับ
จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนทองราคาใจตรงนี้เลยเจ้าค่ะ
ไหลมาก จริง
อยากรวยให้สร้างศาลา อยากมีวาสนาให้มางานปิดทองพระ
มันไหลมากทุกคน ไหลไหลลื่นปรื๊ด
มอเตอร์ไซค์จอดด้านหลังฝั่งโน้นเลยจ้ะ
ลื่นลื่นลื่น
หน้ากองอำนวยการนี่จอดไม่ได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องมาสร้างบุญสร้างกุศลเดี๋ยวมันจะติดขัดประการใด ยังไงออกผมก็รอด้านในช่วยชี้แนะบอกมอเตอร์ไซค์ด้วย
โอ้ยทุกคนเอ้ย
ข้างในด้านหน้ากองอำนวยการขับเข้ามาไม่ได้
หาน้องมุกแป๊บโอเค ค่อยพูดคุย กับ น้องนุด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องมา ปิดทองกันเนี่ยเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนทองเนี่ย
ขอบคุณคร
ติดขัดรถัเข้ามาไม่ได้
บแม่พี่ๆเอ้ย
จะสร้างบุญสร้างกุศลไม่ได้พี่น้องที่จอดรถก็จะเป็นบาปอีก
ทุกอย่างที่ได้มามันคือความสุข
นะ เพราะฉะนั้นจอดรถด้านนอก
ที่แท้จริง
ที่สนามโรงเรียน
นี่คือความสุขที่แท้จริงของ
จอดรถอย่าขวางทางจอดไม่กีดขวางทางของใคร
<sighs>
เดินตรงเข้ามาที่หน่วยประชาสัมพันธ์เลยจากคุณพี่เปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนทองตั้งจิตตั้งใจ
น้องนุขายสบู่ คนช่วยไป คุณนะครับ
เขาให้อธิษฐาน
หุย
ทำทานเราตั้งใจ
เหลือเวลา 3 นาทีแล้ว
บุญกุศลนั้นไว้จะได้สำเร็จทุกประการ ตามจิตเลื่อมใสตามใจศรัทธาบรรดาพี่น้องตั้งจิตตั้งใจ
ทุกคนใครอยากกดรักแร้อีก3 นาทีปะ
นำปัจจัยของท่านหย่อนใส่ในตู้
ใครอยากกดรักแร้
ไม่ต้องบอกให้คณะกรรมการรู้ว่า
ใครกดรักแร้กดได้นะครับ
เท่าไหร่ ระวังกันด้วย
ขอบคุณครับ
มอเตอร์ไซค์ขับเข้ามา ระวังกันด้วย เชื้อเชิญนะเชื้อเชิญเจริญศรัทธาพี่น้องสาธุชน รับไปคนละหนึ่งช่อคนละหนึ่งชุด
อ่ะ ทุกคน
ดอกไม้ธูปเทียนทองเนี่ยใหม่สวยสดเป็นยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด
ขอบคุณพรุ่งนี้นะ นี่หนูก็ไลฟ์
พรุ่งนี้ไลฟ์ใช่ไหม
เชิญเลือกได้
ใช่พรุ่งนี้หนูก็ไลฟ์เหมือนกัน
เลือกได้ตามใจปรารถนา
พรุ่งนี้ก็ไลฟ์ครับแต่ว่าอาจจะเป็นไลฟ์แบบว่า
ชอบช่อไหน
เก็บตก
ดอกไม้ใหม่สวยสดเป็นยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด
พี่ๆแม่ที่มาไม่ได้หรือ
เราจะนำดอกไม้ช่อใหม่
พี่ๆแม่ที่อยากแบบว่าเอ้ยเมื่อวานอะไรประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุก
มา ดอกไหนเก่าดอกไหนช้ำเราจะไม่นำขึ้นมาที่
มันสนุกมากเมื่อกี้
บูชา
สนุกมากเลย
พระขอพร หลวงหลิวฝันนโตประทับพญาเต่าเรือน
ทุกคนมันแบบ
กราบไหว้ขอพร
เขาเรียกอะไรมันเป็นอะไรที่มันมหัศจรรย์นะเว้ยมันมหัศจรรย์นะที่แบบ
หลวงปู่เพชรด้านบนครับ ไหว้
มันเป็นความรักจริงๆอ่ะ
รูปหล่อรูปเหมือน หลวงพ่อเฉลิม
ทุกคนมันไม่
ไหว้พ่อปู่สิงห์ดำ
หนูไม่กล้าแม้แต่จะพูดว่า
ทางขึ้นถ้ำเนี่ย
หนู
เชื้อเชิญเจ้าค่ะเชื้อเชิญเปลี่ยน
นั่นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูมองว่า
บุ้ง โพ
โอกาสของเราอ่ะ
ชุดละ 50 บาทที่คณะกรรมการ
มัน โอกาสของเราอ่ะมัน ม
เปลี่ยน ผักบุ้ง
ากกว่า
ไปบูชา
อีกหลายๆคนอะไรเงี้ย
ยาเต่าเรือน มอเตอร์ไซค์จอดด้านหลังนั่นเลยจ้ะ
เอ้ ยขอบคุณครับ
จอดด้านหลังตรงนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องนุคือแบบขาย
เป็นกองบุญกองกุศล นี่ก็คงจะไม่สะดวกให้พี่น้องได้นำยวดยานพาหนะก็มาจอดที่ด้านใน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่างน้อยหนูมองว่า
แต่ตอนนี้บรรดาพี่น้องบรรดาสาธุชน
การคิดดี
ได้ผนึกชื่อนามปกรณ์
ของเรามันก็ไม่
ลายลักษณ์อักษรฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากสกุลไว้เป็นทรัพย์
สูญไปอย่างน้อยมันก็สำลิดผลไม่ว่า ไม่
ฝาก
อะไรก็อะไรสิ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ในธนาคารบุญในท่าองค์พระหลวงปู่เพชร
คน จริง <coughs> แล้วพรุ่งนี้
เปิดตอนนี้เปิดกองบุญกองกุศลให้พี่น้องเนี่ย
หนูบอกเลยว่า ชุดที่หนูได้มาที่จะใส่พรุ่งนี้อ่ะ
ได้เขียนชื่อเขียนนามสกุล นะ ห่มพระ
ชุดที่หนูจะใส่พรุ่งนี้อ่ะ
แต่เดี๋ยววันสุดท้ายปลายงาน
คือเป็นพลังรักจาก
สุดท้ายปลายงานวันอาทิตย์ที่
โห หนูทึ่งเหมือนกันนะ
16 มีนาคมเนี่ยเวลาสองทุ่มครึ่ง
หนูทึ่งมากๆเหมือนกันนะเพราะว่า
ก็จะมีพิธีชักผ้าห่มพระประจำปี
มันเยอะ มันเป็นจำนวนที่แบบ
ปีนี้เราก็ทำมาเป็นปีที่
เยอะ นึกออกไหม
22 เป็นปีที่
ชุดไม่ใช่แค่ชุดสองชุดไง
22 แต่ก็เป็นประเพณีของพี่น้องชาวเขาชะอาง พี่น้องชาวหนองไผ่
คือความรักจริงๆอ่ะ
ที่ได้ทำกันเป็นประจำทุกปี
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ๆที่มันแบบ
โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
สร้างพลังกันขึ้นมานะทุกคน
พระมหาเครื่องชุติมันตรี ในการจัดการ
ขอบคุณมากๆครับ
งานบุญงานกุศลแบบนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูก็มาไลฟ์อีกวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้จะ
และก็อาศัยแรงงาน แรงใจของบรรดาพี่น้อง
มาไลฟ์อีกแต่พรุ่งนี้อาจจะไลฟ์ไวหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้หนูมา
คณะศรัทธาญาติโยม
หนูไปที่งานไวครับเพราะว่าหนูกะว่าหนูจะไป
ที่ได้เดินทางมา ร่วมด้วยช่วยงาน
หาพี่ๆที่มาเป็น food support
ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการวัด
นะครับ
เดินหน้าเวทีระวังนะเพราะว่า
ไวยาวัจกร
ฮะ
เป่าเพื่อเต็มหน้าเวทีเลยเดินระวังด้วยนะ
หรือว่าจะเป็นศิษยานุศิษย์ของ
โห
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
บอกหนูเลย หนูแพ้มาก
เจ้าวาด
หนูแพ้มากแพ้เรื่องใหญ่เลยแหละ
ที่ได้เดินทางมา ช่วยงาน งานนี้จะสำเร็จไม่ได้ก็ต้องอาศัย บรรดาพี่น้องชาวหนอง ที่ร่วมช่วยงานร่วมด้วยช่วยกัน
แพ้เยอะเลยแหละแพ้เรื่องใหญ่เลยแหละ <coughs> หนูอ่ะ
เชิญเจ้าค่ะ นี่คุณพ่อจูงมือบุตรฉุดมือหลานแต่ประสานมือแบ่งมาสร้างบุญสัร้างกุศลกัน
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคร บ
สร้างบุญสร้างกุศลกัน
<laughs>
ให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลูกได้ กำปัจจัยกันใจไม่สู้ ตั้งจิตอธิษฐานเนาะทำบุญขอให้อธิษฐาน
เขาบอกว่าร้านแตก
แต่ทำทานขอให้ตั้งใจ
ใครรู้ว่าตุ้งหนูว่าร้านแตก
บุญกุศลตั้งใจจะได้สำเร็จทุกประการ
ตุ้งไม่ถึงครับตุ้งไม่ถึงร้านแตกนะ
รับไปคนละหนึ่งช่อคนละหนึ่งชุด
ตุ้ง
ทุกยังบูชาพระธรรม
ก็คือมัน 200
ส่วนดอกไม้จันทร์ก็บูชาพระสงฆ์
ใช่ไหม 200 ใบเทา 200ใบเทาครับ
นะ
เกิน 200ใบเทาด้วย
ส่วนใบโพเงินโพทองโพจำลองโพสมมติทางพระศาสนา
ตุ้งของหนูเองเนี่ยตุ้งอันเนี้ย
ก็ บูชาคุณพ่อ
<coughs> ตุ้งอันเนี้ย
บูชาคุณแม่เนาะ
มัน
อย่าดูตรงนี้เหลี่ยมไปดูทางนี้ซ้าย
ถ้ารวมทุกๆอันก็น่าจะถึงค่ะ ขอบคุณครับ
20 นาฬิกา38 นาที
โอ
อีกไม่กี่เวลาแล้วพี่น้อง
้ เยอะมากขอบคุณครับ
ทางด้านภาษาดนตรีก็จะได้ทำการ แสดงในช่วงเวลา 21 นาฬิกา
ได้ประมาณ200ใบ200ใบเทา200ใบเทาเกินครับ นิด